ก็หลังจากที่ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ หลังจากที่คุณรู้สึกว่าคุณฝึก Solo รู้สึกว่าเริ่มมีความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว เกี่ยวกับการ Solo บอสนะครับในด่าน Formally Leader แล้วก็การฝึก Solo ของ Betrayal หรือว่า Control Backhammer นะครับ ด่านต่อไปที่ผมจะ แนะนำให้ไปฝึก Solo นะครับ คือ Glass ครับ ถือGlass เป็นตัวที่เป็น raid ที่ค่อนข้างที่จะ Advance นิดนึงนะครับต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นค่อนข้างสูง นะครับ วิธีการฝึก Solo Glass นะครับ ผมมีคำแนะนำง่ายๆนะครับ คือในตอนแรกเนี่ย การฝึก Solo Glass เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าGlass ต้องขอพูดอย่างนี้ก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็น Glass ทำไมถึงต้องเป็น Glass นะครับ คือ Glass เนี่ย Glass หรือในด่านที่ชื่อว่า Avatar of Destruction เนี่ย มันเป็นด่านที่มีความครบครันนะครับ ในทุกๆอย่างนะครับ อย่างเช่นโจมตีระยะใกล้ โจมตีระยะกลาง โจมตีระยะไกล one hit kill นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะสมกับการฝึกฝีมือ เป็นอย่างมาก นะครับ เหมาะสมกับการฝึกฝีมือเป็นอย่างมากในด่าน Glass นะครับ หรือว่า Avatar of Destruction นะครับ วิธีฝึกนะครับ ผมแนะนำว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ต้องเลือก พวก Oath of Honor ก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องเลือก Oath of Honor แล้วก็ เทคนิคการ Solo ก็คือ ให้คุณ เริ่มจากตั้งเป้าไว้ก่อนว่า คุณจะอยู่รอดให้ได้กี่นาที โดยที่คุณไม่ต้องโจมตีเลย ให้หลบอย่างเดียวนะครับ ให้ใช้วิธีการฝึกด้วยการหลบ หลบ หลบ แล้วก็หลบ ฝึกกัน ฝึกหลบ ฝึกกัน ฝึกหลบ จุดไหนปลอดภัย จุดไหนไม่ปลอดภัย นะครับ ให้ฝึกหลบเข้าไว้เยอะๆนะครับ ตั้งเป้าต่ำสุดเนี่ย ผมมองว่า ขั้นต่ำนะฮะ อย่างน้อยต้อง 5 นาที นะครับ ถ้าในกรณีที่คุณเริ่มฝึกจนเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ตอนแรกเนี่ย วิธีการฝึก Solo นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำหรับทุกตัวคือ 1 คุณควรจะอยู่รอดภายในด่านนั้นเนี่ย ถึงแม้จะไม่ต้องฟันบอสนะ แต่ให้อยู่รอดนะครับ 5 นาที นะครับ พอ 5 นาทีผ่านแล้วปุ๊บ ถัดไปนะครับ หัวข้อถัดไปก็คือ ให้เริ่มเสริมการโจมตีต่อจากการหลบ นะครับ พอหลังจากที่คุณเล่นเริ่มชำนาญแล้วเนี่ย คุณจะเริ่มรู้เทคนิคในการเสริมการโจมตีเข้าไปเอง นะครับ อย่างเช่น Glass นะครับ มีจุดอ่อนอยู่ที่เดียวก็คือใต้ขามันนะครับ ติดขาขวามันไว้นะครับ มันจะไม่โดนจับนะครับ ส่วนท่าที่มันบินจะมี2ท่านะครับไม่ยากนะครับ ท่าที่มันบินปุ๊บถ้ามันเอาดาบปักข้างบน แสดงว่ามันกำลังจะปาหินนะครับ วิธีสู้การ์ดคือให้ อยู่ใต้ขามันไว้นะฮะ เมื่อไหร่มันจะใช้ท่าอื่นแล้วครับนะฮะอยู่ใต้ขามันไว้ครับ แต่ว่ามันจะมีบางท่าที่ค่อนข้างหลบยากนะครับมันจะมีบางท่าที่ค่อนข้างหลบยากอย่างเช่นท่าเมื่อกี้ ท่าที่มันฟัน ท่าที่มันฟันเร็วนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไว้นะครับคือทุกครั้งที่เราโจมตีบอสนะครับอย่าฟันรัว นะครับฟันแล้วหยุดปุ๊บเราเห็นแล้วการ์ดจะใช้ท่าอะไรต่อไปเราหยุดก่อน dodge ถ้าไม่ชัวร์นะครับ แต่ถ้าเราอยู่ติดขาข้างในไว้นะครับมันจะไม่โดนจับนะครับ มันจะคว้าวืดเสมอนะครับถ้าเราอยู่ติดขา ข้างขวาขวามันซ้ายเรานะครับจำไว้ขวามันซ้ายเรา ขวามันซ้ายเราจำไว้นะฮะ ส่วนท่าเลเซอร์จะมี2ท่า เป็นท่าที่ยิงมาหลายลูก กับท่าที่ยิงทีละลูกนะครับ ถ้ายิงทีละลูกเนี่ยจะหลบไม่ค่อยยากนะครับสามารถ dodge ทีเดียวแล้วพ้น นะครับ แต่ถ้าเป็นท่าที่ยิงมาหลายๆลูกเนี่ยจะหลบยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นตัวละครที่ dodge ได้2ครั้งแนะนำว่าให้ dodge 2ทีติดกัน นะครับส่วนตัวไหนที่บล็อกได้กันได้ให้ใช้จังหวะบล็อกให้เป็นประโยชน์นะครับบล็อกให้ถูกจังหวะ ส่วนท่าฟัน2ทีนะครับจะหลบไม่ยากเท่าไหร่นะครับส่วนท่าฟัน4ทีคือให้ dodge สวนนะครับ dodge สวนไปข้างหลังแล้วจะพ้นเลย นะครับ ถ้าบินทุกครั้งนะครับจะมี damage นะครับถ้าเราอยู่รอบตัวมันนะครับมันจะมี damage เสมอเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บท่าไหนที่เราไม่ชัวร์เราพยายาม dodge ไว้ก่อนนะฮะ แต่ถ้าอยู่ติดขาขวามันหรือว่า ฝั่งซ้ายเราเนี่ยจะไม่โดนจับนะครับ ยังไงก็จะไม่โดนจับแน่นอนนะฮะ ปลอดภัย มันจะคว้าวืดเสมอ นะฮะ ส่วน นะฮะลูกเลเซอร์ปุ๊บก็ไม่มีปัญหาพอเราเริ่มจับจังหวะการโจมตีของการ์ดเริ่มคล่องนะครับ ถ้าฟัน2ทีนะครับ ให้หลบด้วยวิธีการ วิ่งไปทางซ้ายก่อนแล้วค่อย dodge หรือว่ากดกัน นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะรอให้มันใช้ก่อน มันจะดูค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่า วิธีก็คือจังหวะแรกให้ dodge อย่าเพิ่ง dodge นะครับจังหวะแรก ให้วิ่งซ้าย แต่ถ้าเป็นท่านี้ให้ dodge สวน dodge นะ ยังไงก็ไม่โดนนะครับ รอดูสิ อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์หลายหลายลูกเนี่ยให้เรา dodge เรากันเรารีบ dodge นะครับเพราะว่า มันโดนมีโอกาสโดนหลายๆฮิตนะฮะมันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บใช้ Rune Break ให้เป็นประโยชน์ ในการเก็บ mana ปึ๊บ เก็บ MP ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้ความชำนาญในการใช้ skill Rune Break กับ Counter Drain นิดนึงนะครับ คาเลเซอร์ไม่เท่าไหร่หลบได้ หลังจากที่คุณเริ่มชำนาญปุ๊บนะครับ จังหวะ ในการบังคับตัวละครให้เราไปอยู่ใต้ขามันเนี่ย สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับเป็นเรื่องยากนะครับจะไม่ชินเลย ทำยังไงเราก็จะไม่มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมนี่เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ แทบจะไม่เคยไปยืนใต้ขามันได้เลยทุกครั้งที่ฟันนะครับเราจะไปยืนอยู่ตรงติดกับขามันหรือว่า ติดกับฝั่ง ขาซ้ายมันเสมอหรือว่าฝั่งเนี้ยเสมอเลยเวลา เราเล่นอ่ะ มันทำให้เป็นเรื่องยากมากนะครับแต่จริงๆแล้วการ์ดสามารถไปยืนใต้ขามันได้ ฮึบนี่ อุ้ยโดน เฮ้ยโดน เวรกรรม เอลิชามีข้อเสียอย่างเดียวก็คือไม่อาจจะไม่ใช่เฉพาะเอลิชานะแต่ว่า เป็น หลายตัวที่เวลาพอกดล้มปุ๊บพอล้มปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติบางคนกดลุกขึ้นมาทันทีอ่ะบางทีมันจะมีโอกาสโดน damage ซ้ำ บางครั้งถ้าตัวเราล้มไปเนี่ย ผมแนะนำว่าปล่อยให้มันล้มไปนานๆก่อนก็ได้แล้วค่อยปล่อยให้มันลุกขึ้นมาทีหลัง นะฮะ เดี๋ยวรอดูจังหวะที่มันใช้ ท่าฟันสองทีมันจะต้องวิ่งซ้ายก่อนทีนึง เพื่อหลบจังหวะแรกที่มันฟาดมาตรงๆ แล้วก็จังหวะที่สองให้ดอหรือการเอานะครับ วิ่งกัน เห็นไหมฮะ รอใหม่ปึ๊บอยู่ประมาณนี้ อ้าวเฮ้ยไม่ใช้ เก็บ SP ก่อนฮึบฟันสองทีสิ วิ่งซ้ายกันนะครับพ้นนะฮะ เอาใหม่สิประมาณนี้ อ้าวเฮ้ยไม่ใช้ขอโทษนะฮะก็หลังจากที่เราเริ่มฝึกแล้วโอเค5นาทีเราเริ่มคล่องแล้วทีนี้เราเริ่มมาจับจังหวะในการกินยาบอสแต่ละตัวนะครับทุกตัวจะมีช่วงระยะเวลาให้เรากินยาได้อย่างเช่นการ์ดนะครับ ท่านี้นะครับ สามารถกินยาได้1ขวด นะฮะ ท่านี้ด้วยนะครับรีบดอทปุ๊บกินยาได้1ขวด นะฮะท่านี้ปุ๊บกินยาได้อีก1ขวด พอหลังจากที่เราเริ่มโอเค เราเริ่มชินกับการหลบการบล็อกการอะไรละ สัก5นาทีเริ่มอยู่ได้ละไม่ค่อยโดนละเราวิ่งกินยาบ้าง หาจังหวะกินยาได้บ้างนู่นนี่ เราก็ค่อยเริ่มเสริมการโจมตีเข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ใต้ขามันไว้นะฮะ ใช้ Mana Tracer กับการใช้ Diffusion Warp ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับอย่างเช่นการใช้ Diffusion Warp ในการหลบการโจมตีบอสนะครับ แบบนี้ ใช้ Tracer เพื่อ Warp กลับไป กด E ครั้งหนึ่งเพื่อ mark จุด เพื่อความรวดเร็ว นะฮะ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เล่นอย่าลืมดู stamina ของตัวเองด้วย อย่าให้ stamina หมดอย่าฟันเพลินนะครับ หลักการโจมตีที่ดีคือ1คุณต้องดู stamina ตัวเองเสมอ นะครับแล้ว2คืออย่ากดโจมตีรัวๆนะครับอย่างเช่นถ้าผมกดโจมตีรัวๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสโดนตีได้นะครับเช่นกดรัวๆเลย มันจะกันไม่ทันนะครับ กดรัวๆปุ๊บมันจะกันไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งให้เรา หยุดโจมตีอย่างเช่นปุ๊บหยุด ตีตีหยุด นะฮะ ใช้ skill อย่างเช่น Counter Drain แล้วก็ใช้ skill Rune Blade ให้โดนบอสตีเสมอเพื่อเก็บ mana ได้อย่างคุ้มค่านะครับอย่างเช่น ในกรณีที่เราเก็บ SP มาได้เกือบเต็มหลอดแล้วผมก็แนะนำว่า ให้ฟันจนเต็มหลอดซะก่อนนะฮะ ปุ๊บหลังจากเต็มหลอดปุ๊บนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณลงเป็นปาร์ตี้นะครับ ตอนที่คุณจะกด ulti กด F1 รัวๆก่อน ให้มันขึ้นว่าเยี่ยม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 เพื่อเป็นการอะไรเพื่อเป็นการส่งสัญญาณ นะครับว่าผมจะหยุดแล้วนะคุณอย่าเพิ่งหยุดทับกับผมนะ นะครับ ปุ๊บพอบอสล้มปุ๊บ step เดิมครับ Rune Blade เลย ปุ๊บ ปุ๊บ อ้ยกดไม่ติด ถ้ากดไม่ติดก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ พยายามฝึกไปเรื่อยๆเมื่อกี้ผมก็กดพลาดนะจริงๆผมจะกด Counter Drain ต่อเพื่อเก็บ เพื่อเอา MP นะครับแต่ว่า กดไม่ติดนะฮะ ปึ๊บถ้าไม่ชัวร์ให้ dodge ไว้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ให้ dodge ไว้ โดนว่ะ ว่าแล้วว่าต้องโดน <laughs> กะจังหวะผิดนิดเดียวมีตายนะฮะ มา ต่อไปเลยจะเป็นการตั้งใจเล่นแล้วนะ ตั้งใจเล่นเต็มที่แล้ว ปึ๊บเอาทุกอย่างมารวมกันที่ผมสอนไว้ ดูติดขามันไว้ กดใช้ skill บึ้ม เรียก กันกดใช้ปึ๊บหยุดตีกันคอยเผื่อจังหวะ เวลาให้มันกันบ้างนะครับเพราะว่า เรา attack speed ต่ำอยู่ หยุดตีกันหยุดตี dodge หยุดตีเพื่อความชัวร์ ถ้าคุณยังไม่คล่องกับจังหวะการโจมตีของบอสนะครับหยุดตีบ่อยๆนะครับไม่เป็นไร หยุดตีไปก่อนปึ๊บไม่ชัวร์ใช่ไหม dodge ก่อน นะฮะกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค รอ Rune Blade ละ ปึ๊บ เฮ้ยกดผิดอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน จริงๆจะกดรอไว้จะกด ASD SW รอไว้ แต่จะไปกดพลาด ปึ๊บ เกือบซีมองเซกแล้วนะฮะสำหรับคนที่มา solo raid นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือยา Stamina Potion นะครับใส่ไว้หน้า 2 ก็ได้นะฮะ อยู่ด้านบนนะครับกดใช้เลยครับเวลาคุณใช้ Mana Blade เพราะว่ามันจะทำให้คุณ Stamina หมดไวมากนะครับการที่คุณมี Enchant Scroll ที่ชื่อว่า Berserker กับ Stamina Potion นะครับจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าทำให้ Stamina ไม่หมดไวจนเร็วจนเกินไป นะครับโดยเฉพาะ skill Diffusion Warp นะครับเป็น skill ที่ค่อนข้างกิน Stamina เยอะในช่วงแรกนะครับ ซื้อยา Potion ไว้จะสังเกตได้ว่า Stamina ผมจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ตีกัน อย่าลืมดู cooldown ของ Diffusion Warp ทุกครั้งนะครับเพราะว่า บางครั้งเราจะชอบหลงคิดว่ามัน cooldown เสร็จแล้วแล้วเราจะรอ warp เพื่อหลบการโจมตีศัตรู นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะพลาดเพราะว่า จริงๆแล้วมันยัง cooldown ไม่เสร็จ นะฮะ จะพลาดได้ง่ายๆ นะฮะต่อไปเราจะทำการ Rune Blade ละปึ๊บ ทุกครั้งที่ cooldown เสร็จนะครับ Counter Drain ให้ถูกจังหวะให้ติด Perfect Drain เพื่อเก็บ MP นะฮะถ้าสังเกตดีๆที่ผมเล่นคือ เวลา mana เนี่ยผมจะไม่ค่อยหมดถึงแม้หมดปุ๊บก็จะหมดไม่นาน แป๊บเดียวก็จะกลับมาเต็มใหม่แป๊บเดียวก็จะกลับมาเต็มใหม่เพราะอะไรเพราะว่าศิลปะการใช้ Counter Drain กับ Rune Blade ให้ติด Perfect Drain ทุกครั้งนะครับ นั่นคือศิลปะ ของการเล่นเอลิชา นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ ฟัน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 อย่าลืมดู stamina ตัวเองด้วย stamina จะหมดแล้วใช่ไหมกินยาเพิ่มไป ถ้าบินนะครับที่มันปาหินมานะครับไม่สามารถกินยาได้นะครับเพราะว่าถ้ามันจะจบไว นะครับ เราสามารถกินยาได้ท่าเดียวคือท่านี้นะครับท่าที่มันพุ่งมาฟันโดยที่ไม่ปาหินนะครับจะกินยาได้ขวดหนึ่งแต่ต้องกดเร็วๆนะครับถ้ากดช้าจะโดนฟันเต็มหัวนะฮะ ปึ๊บท่านี้ปึ๊บกินยาได้1ขวด เวลา Rune Blade แล้ว cooldown เสร็จนะครับรีบกดนะครับ Rune Blade skill ทำมาหากินของเอลิชานะครับ และแถมยังเป็น skill เติม MP ให้ด้วยนะฮะ กัน ปึ๊ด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 ฟันวาบวาบ mana หมด รอ counter Drain counter Drain ให้ติด Perfect Drain ด้วยเห็นไหม mana ก็เพิ่มมา MP เพิ่มมา ปึ๊บไม่ชัวร์ให้ dodge ฮะ ลองใช้หลักสูตรทุกอย่างที่ผมสอน แล้วลองไปหัด Solo ดูนะครับที่สำคัญคือที่อยากจะให้เน้นย้ำนะครับคือ การโฟกัสที่บอสและไม่ใช่ที่หลังตัวละครนะครับ การ Solo ที่ดีนะครับเราจะต้องมองบอสเสมอไม่ใช่มองที่หลังตัวละครตัวเองหรือว่ามอง action ตัวละครตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ปึ๊บ กัน แป๊บเดียวครับ อาจจะไม่ทันสังเกตแต่ว่าคุณดูดีๆนะครับว่าตอนนี้ mana ผม MP ผมเต็มแล้ว ปึ๊บ กินยา stamina ช่วย ปล่อยลูกบอลละ dodge ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ Rune Blade ละ ปึ๊บ ไม่โดนนะมันใช้ท่านี้ แต่รอโดนมันตีอยู่ การใช้ Rune Blade กับ Glass เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ประชิดกับ Glass เนี่ย การ์ดมันจะใช้ท่าจับซึ่งท่าจับบล็อกไม่ได้นะครับท่าจับบล็อกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกด counter Drain ถูกจังหวะแต่มันใช้ท่าจับ ก็อาจจะโดนจับได้เต็มๆนะฮะ ปึ๊บ ท่านี้มี damage นะครับถ้าไปยืนอยู่ข้างหน้ามันนี่โดน damage นะฮะ ท่านี้มันงึกๆเนี่ยระวังให้ดี ปึ๊บ คือถ้า mana base ฟันเร็วก็จริงแต่ว่า คุณก็ต้องอย่าลืมที่จะหยุด ตีเพื่อรอกันด้วยนะครับในจังหวะที่คุณไม่มั่นใจ ถ้าคุณเล่นไปสักพักเล่นไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มมั่นใจใน เหมือนกับว่า1คือเราเริ่มเคยชินกับ Attack Speed ที่เรามี2คือเราเริ่มรู้จังหวะว่า โอเคจังหวะนี้เราตีได้อีกทีนึงนะจังหวะนี้เราตีไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย ปึ๊บ แต่ถ้าจับวืบ Tracer ก่อนหนึ่งที ถ้าไม่ได้ก็ช่างมัน กัน วืบ อย่าลืม Tracer ไว้ทุกครั้งเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน นะฮะ ใช้ Counter Drain หลบ Perfect Drain เสมอโอ้ย <laughs> ไม่รอด เอาใหม่แก้ตัวใหม่ ฝึก practice ไปนะครับโหมด practice นี่ทำให้คุณสามารถมาหัด solo raid ได้เยอะนะครับ ส่วนเรื่องคนที่ถามว่ามีคลิปแยกไหมครั้งที่แล้วผมก็ทำคลิปแยกไว้แต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับจริงๆแล้วผมจะทำคลิปแยกอยู่แล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของคลิปต่อเนื่องจากอันที่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะมีให้ดูย้อนหลังนะครับ ซึ่งขณะนี้ถ้าคุณที่กำลังดูอยู่ก็จะเป็นคลิปย้อนหลังนะฮะ จากการไลฟ์นะครับถ้าอยากได้บรรยากาศการดูสดๆก็อย่าลืมมาชมกันได้นะจ๊ะ มัว อย่าลืมที่จะโฆษณาตัวเอง ด้วยนะฮะฮึบ Rune Blade กดรอ Counter Drain รอไว้ปึ๊บ นะในช่วงแรกอาจจะมีตายบ้าง แล้วผมเชื่อว่าต้องตายอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ อย่าเพิ่งน้อยใจแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับคนที่เล่นทุกตัวละครเลยนะครับมัน มีโอกาสตายอยู่แล้วนะครับไม่มีใครไม่เคยตายมาก่อน นะฮะเหมือนปั่นจักรยานไม่มีใครอยู่ดีเกิดมาก็ปั่นเป็นเลยไม่จริงนะครับไม่มีนะครับในโลกนี้ ทุกอย่างล้วนเกิดจากการฝึกฝนฮะ ยิ่งเป็นการสู้กับ raid boss นี่ ยิ่งแล้วเลยนะครับเพราะว่า บอสก็มี pattern อยู่แค่เดิมๆนะครับ ถ้าคุณเล่นจนเริ่ม จับทาง pattern ได้แล้วอาจจะยังมีพลาดบ้างหลบได้บ้างหลบไม่ได้บ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมก็เล่นพลาดเยอะนะครับไม่ได้เล่นพลาดน้อยๆก็อย่างที่เห็นก็ยังมีตายมีอะไรเป็นปกติอยู่แล้วครับ ไม่ต้องน้อยใจนะผมไม่ได้เล่นเก่งเหมือนที่ทุกคนเห็นหรอก ผมก็แค่เคยชินมากกว่าพวกคุณแค่นั้นเอง โดนอีกแล้ว <laughs> ลบ โอ้ย ไม่ทัน แต่ตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วแหละน่าจะเหลือประมาณ2หลอด อย่าลืมดู stamina ด้วย ปึ๊บ สำหรับก๊าซนะครับถ้าใครอยากมาฝึกแล้วก็ ลองมี damage สัก ถ้าอยากฆ่าเร็วๆหน่อยก็สัก 13,000 14,000 อาจจะฆ่าได้เร็วนิดนึง แต่ถ้าถามว่า damage เท่าไหร่ Solo ได้ก็ 12,000 ก็ Solo พอได้ครับ แต่อาจจะใช้ประมาณสัก20นาทีอาจจะนานนิดนึง นะฮะเพราะบอสมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ ยุ่งยากทีเดียวนะฮะ ปึ๊บ ฟันเข้าไป แนะนำสำหรับคนที่เล่นเอลิชานะก็คือ ทุกครั้งที่ปล่อยลูกบอลไปแล้วปุ๊บแล้ว ปาให้โดนบอสก่อนเป็นตัวแรก เอ้าตายซะงั้นตีเพลิน แนะนำว่าปาลูกบอลออกไปนะครับฟันเป็นสีแดง ฟัน5ครั้งปุ๊บ แล้วดึงกลับมาให้โดน3ฮิตแล้วเรากดระเบิดนะครับมันจะได้ damage เยอะที่สุด นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านในแชทอีกทีนึงนะฮะ ฮึบ ฮึส มา คิดว่าใกล้ตายแล้วแหละ ฮึบล้อหลบถ้าไม่ได้อยู่ใต้ท้องหรือใต้ขามันก็ ล้อหลบเพื่อความชัวร์สำหรับท่าจับ ตายซะทีครับ เหนื่อยแล้วนะ อียะ ดึงบอลกลับมา การ์ดนี่มันเป็นตัวที่พื้นหมายถึงว่าขามันเล็ก เวลาเราดึงบอลกลับมามันจะฮิตมันจะขึ้นรัวเลย เพราะฉะนั้นมันจะกะยากนิดนึงสำหรับการดึงกลับมาแล้วให้โดน3ฮิต เช่นฮึบ ดึงกลับมา บางทีมันจะไม่โดน โอเค ทุกครั้งที่ใช้ skill warp แนะนำว่าให้กดระเบิดบอลทิ้งด้วยนะครับแต่ว่า ข้อดีก็คือให้เรายืนติดบอส warp ระเบิดส่วนใหญ่มันจะโดน3ฮิตแต่เนื่องจากว่าการ์ดอย่างที่ผมบอกขามันเล็กเพราะฉะนั้นมันอาจจะโดนแค่ฮิตเดียว นะฮะ skill ฟันรัวมีไว้ลด cooldown เท่านั้นนะฮะย้ำกันอีกทีนะฮะ แนะนำต้องใช้ warp ระเบิดเห็นไหมฮะอย่างนี้โดน2ฮิต Yeah นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับ การโซเรชา ตายกันรัวๆนะฮะ แต่ว่าก็ หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่กำลัง อยากฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาฝีมือ นะครับ แนะนำว่าลอง Solo การ์ดให้ได้นะครับผมเชื่อว่าฝีมือคุณจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับหลังจากที่คุณ Solo ผ่านแล้วแล้วก็ มันจะเป็นอะไรที่ คุณภูมิใจ มากๆจ้ะ